สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจันเจ้าจะมาท่องบทลอยกระทงกับเพลงนะคะ ประเพณีลอยกระทง ตรงฝั่งน้ำเป็นวัฒนธรรม มีค่าล้ำนำสมัย ถือกำเนิด แต่บางหลังครั้งสุโขทัย มีตำนานสละไว้ในศิลา ว่าสนม นพมาศฉลาดคิด ได้ประดิษฐ์กระทงหลวง พวงบุปผา พระร่วงเจ้า พอพระทัย ในกัลยา ได้ชื่อว่า ท้าวศรีจุฬาลักษณ์นักคิดเอ่ย พวกเด็กๆ เร็วอย่าช้า มาสิมา ลอยกระทง เดือนสิบสอง น้ำทรง ลอยกระทง วันเพ็ญ พวกเราเลิงลา ลมพัดมา เย็นเย็น เราร้อง เราเล่น แล้วลอยกระทงเอ่ย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก